สวัสดีนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชม FC แล้วก็นานานักตกปลาทุกท่านนะครับ ก็เป็นช่วงเช้าครับตอนนี้ 6:30 ก็มานั่งตกที่หมายเดิมครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปช่วงเช้านี้ก็เดี๋ยวไปดูผลงานเมื่อวานเย็นก่อนนะครับ เมื่อวานเย็นนี้ใช้หญ้ายางอึงไปดูกันเลยครับว่า ผลงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็มารับชมตรงนี้ต่อเลยนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชม FC แล้วก็นานานักตกปลาทุกท่านนะครับผม เย็นๆ 5:30ผ่านไปแล้วครับ ก็มาครับนี่ครับไมซิล บิ๊ก
มาต่อฟิชชิ่งครับ
บิ๊กปลาตายครับเป็กจิบแจ้งครับผมยาวไปโน่นเลยครับยาวๆไป ก็มากันหลายชีวิตครับเย็นนี้ ไปครับผมวันนี้ก็ เหยื่อตะปองก็ได้สูตรไหม เอาหญ้ายางอึ้งมาผสมลำนะครับมักไว้3 วันละ ไปเดี๋ยวลองที จะเป็นยังไงมั่ง
ดู YouTube มากไป
วันนี้
อย่างถึงนี่
เฮ้ย เขาลงกันได้กัน
เอามือไปงี้เซมือปิดกล้องเลยเซ ก็ไปดูแล้วก็โยนกล้องลง
หัน
ไปดู
<laughs>
ไป
ปลากิน
ดู
เขาได้กันเยอะแล้วเดี๋ยวจะตีตื้นได้หรือไม่
เอาเลยนี่อยู่แน่ละปอง อยู่ว่ะอยู่ว่ะ
อยู่วะเนี่ย อยู่วะเนี่ยแหม จะมีเข้านี่แล้วมั้งตัวแรกเห็นรุดอีกนะ
ไอ้ยาตัวเล็กตัวเล็กตัวน้อยก็นับเป็นตัว
หัน
โชว์ซิโชว์คอนเทนต์ซิ ตัวเล็กตัวน้อยก็นับเป็นตัว
<laughs> รอจะ 6 โมงกว่าไปแล้ว
อยู่หมอ
น่าจะ
มาแล้วครับไอ้ไซส์นี้2 ขีด
<laughs> ไม่ถึง จะมาลุดอะไร
โอ้ยตัวลำบาก
ตัวละบาท <laughs> ไปตั้งไกล โอ้ย
เอาตัวเล็กตัวน้อยก็นับว่าเป็นตัว
ไปตั้งไกล มันก็เนี่ย กินขาต่อเลยบิ๊ก หลุดมาแล้ว
เอาแล้ว
หลุดออกมาแล้ว <laughs> ขาต่อแท้ๆกินขาต่อจริงวะ ยังไงบอกให้ปลาเอาออกให้อ่ะ
เกี่ยวตัวใหญ่เบรกลั่นขนาดนั้นน่ะ
โอ้เปิดเบรกออนไว้ คันมันเล็ก
ปลานิลน้อยมาว่ายเล่นตรงเนี้ย
นี่ก็น้อย
น้อยก็น่าก็น่ะน่ะสองตัวน่ะ
<laughs> จะเก็บมาเปลี่ยนเหยื่อไปปลานอนกินยังว่าละ นี่ ปลานอนกินนะ โอ้ซ้ายก็เอาขวาก็เอาละบิ๊กเอ้ย โดนไปแล้วนี่ โอ้ปลากินติดตั้งแต่ลง สิ่งด้วยเอายางอึ๋งทำงานแล้วตอนเย็นๆมาแล้วเอา เรื่อยๆยางอึ๋งทำงานแล้วอึ๋งแล้วนี่ เอาแล้วนี่ ถือขันรอแล้วนี่กิด
สองคันคู่เลย
นี่กระชากบึกบึกนี่นี่นี่อยู่เลยนี่ อยู่เอง นี่ บอกมันมากินยางอึ๋งแล้ววะ งั้น นี่ รอบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้ก็เอาเหรอ ยางอึ๋งทำงานมารัวๆเย็น เย็นก็มาเอา สิเข้าแล้ว ตะเพียน เข้ามากินเหยื่อ ได้ไหมเนี่ยโดนมั้ย ไม่โดนเหรองวดนี้ไง ดูดูอันขวามือนี่ดู
เดี๋ยวตัวข้างหน้าก่อน
นี่บิ๊กอะไรแล้วนี่
ใช่ฮะ
ฮะ มันยุบยับยุบยับตั้งนานแล้วนี่แล้วมันมาตื้อๆนี่คืออะไรไม่รู้นี่ ปลาจริงอะต่อ โอ้โห <laughs> คาต่อนี่ อยู่หมอ โดนมั้ง อย่างอึ๋งทำงาน
เราไปปองเราใช้โลแล้วเอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกใคร อย่าบอกใคร <laughs> เฮ้ยอันนั้นก็เอา จริงด้วย เฮ้ยปลารถมานี่ อยู่ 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 มาโดนแล้วโอ้เย็นๆ เขากำลังจะกลับ คนอื่นกลับปลากินของเรา <laughs> โอ้โห มาสองตัวติด ครับนั่นก็เป็นเหตุการณ์ตอนเย็นนะครับผม ก็พอมีผลงานครับแต่ว่าก็จะได้ตัวนี่ มืดเลยลุ้นแย่เลยนะครับยายางเอิงว่าจะรอดหรือไม่ แล้วก็ มามีแต้มตอนท้ายๆนี่8แต้มนะครับโอเค เอาเป็นปลาตะเพียนล้วนๆเลยนะครับได้ปลานิลไปตัวเดียว เดี๋ยวมาดูกันว่าช่วงเช้านี่จะเป็นยังไง ก็ลงสองหลังเหมือนเดิมว่าจะมัดเพิ่มอีกหลังนึงนะครับผม มาถึงก็ตะปองก็ตีไปได้ไปตัวนึงละแต่ไม่ได้ท้ายนะครับช่วงนั้น ครับเดี๋ยวเตรียมอีกสักเพิ่มอีกสักอันนึง ตอนนี้ปลาก็กินเคี้ยวๆนะครับ ตกกันทุกวัน <laughs> ดูมันว่าช่วงเช้าจะเอาดีน้อยก็เลย มีเวลาวันเว้นวันนะครับตอนเช้าๆ ก็ลองมาเข้ามาดูเผื่อจะได้จะโดนมั้ง ตัวใหญ่ๆไซบอสนี่ เงียบไปเลย ไม่รู้ไปไงหมดละ กินขามือ <laughs> ขามือเลยครับ ลงตุ้มกินเลย มาแล้วอีกหนึ่งตัว ตีเพิ่มครบ3หลังเลยนะครับผม ตีจังฝูงใช่ไหม <laughs> กินไก่ด้วย แล้ว โอ้ เอาตากิน <laughs> โดน เล็กตีลงไป ตีไปขวาสุดเลยนะครับ ตะเพียนอีกเหมือนเดิมนั่นแหละ ลงปุ๊บ กินปั๊บครับผม เฮ้ยหลุด ไม่รู้ว่าปลาตะเพียนคาบตะกร้อมาส่งเลยเมื่อกี้ <laughs> ถึงฝังหลุด เข้าแล้วนะ เข้ากินไวนะครับปลาตะเพียน มันอันริมนี่มีอาการนะครับคันน้อยนี่นี่ไง โอ้อยู่ นี่ เดี๋ยวรุดอีกไหมแก กินเวลาเพอๆ มาอีกหนึ่งแต้มโอ้ยนี่ไงติดปากนิดเดียว นี่ มาอีกหนึ่งตัวว่ะ รอนานเลยครับ เก็บ อยู่มั้ยนะ โอ้ไม่โดนหรอกำลังจะกอสายกระตุกพอดีครับเมื่อกี้ อีกแล้วนี่คันเล็กนี่ ไกลแล้ว ไม่บานเพิ่งมานะครับ ว่าจะมาช่วยตก <laughs> ไก่จะ2 โมงแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ดึงสักขนาดนั้น อย่าบอกนะว่าไม่โดนนะ โอ้โห ไม่โดนจริงๆด้วยไปยังสวย พอให้มันกระชาก เก็บไปยังสวยเอาไม่ได้ แม่บ้านไปเก็บเห็ดมานะครับผม เห็ดก็ยังสวยของนั้นนะ
ขึ้นไปดูสิ
นี่ไงอยู่ต้องมีคนเฝ้าจริงๆด้วย
จับตรงนี้ไม่เหมาะ
จับนี่ดิ
ไม่เหมาะ
นั่นไง
ตัวเองบอกว่าจับข้างล่างมัน
ไม่ใช่เวลาวัด ยังไม่เป็นอีกไง <laughs> ได้ละ
ไม่รับปลานะ
เอ๊ะ โอ้อะไรเองวะ
ติดมาแล้วนะเอง
หลุด
ติดมา
กินเบาๆกินระแวงเดี๋ยวนี้ นั่นแหละอยู่นั่นแหละหมดวันเมื่อวานตอนเย็นตอนนั้น ไม่ค่อยจะพา อยู่ให้รู้ไป <laughs> ตัวสองคงไม่พลาดแล้วนะ
จักเอง
ฮะ ไปไงหมุนมาเลย ว้าวแม่
มา กินเบาเบาหน่อย
<laughs> วัดไปงดยกไปงด
ตัวอยู่
ตัวใหญ่สุดเลย <laughs> แล้ว กระตุกแรงใช่เลย
ได้ไหมน่ะเอง
ไม่รู้เอง ฮะ
เบาว่องใช่ละ
เบาไง
เบาอยู่
มา โอ้โห กระชากยังแรงไปวัดไปงดเอาตะเพียนไปหนึ่ง รัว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  จะมันให้ได้ไง
เอ๊ะอยากอยู่งั้น ตัวนึง
กินลงต่อแล้วนะ อันนี้ก็ยังไม่ได้เก็บเลย แดดนะนี่
ถ้ามันย้อนมาเราฮึดไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ติดเอง โอ้ยเบี้ยว <laughs> เบี้ยวไปขวาเลย
ออกนอกลู่
ออกนอกลานเว แดดแก่เปี้ยแล้วนะครับเก็บกลับแล้วไม่ไหวแล้วเด้อ เดี๋ยวเอาร่มเอาจ้องมาเลย
มันก็น่าจะกิน
วัดใหม่หนึ่ง ไม่รู้ว่าโดนไม่โดนโดนนี่ ไปงด จ้างต่อรถชุบ พี่เพียนของเราเจ้าเก่าเจ้าเดิมจะพูดด้วย
ตัวผู้ ตก
ก็เดี๋ยวก็ จะเก็บแล้วนะครับพอดีสมควรก็เวลา ตอนนี้ก็2 โมงนิดๆละ เก็บเสร็จก็2 โมงกว่า ก็จะไปถึงบ้านอีก
ต้องเลยเหรอ
ไม่รู้เอง
ไม่มีหรอก
ไม่มีไง เอาผ่านเอาไปจะดูผลงานสรุปรวมกันครับ มาดูผลงานเลยตอนเช้า ก็พอดีแม่บ้านไปหาเห็ดมา ช่วยวัดไปสัก2 ตัว <laughs> 5 6 7 ตัวครับผม เอ้ารวมกับเมื่อวานเย็นนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ ยังไงแล้วก็ขอฝากผลงานไว้ด้วยครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตะปองกันด้วยครับ พักนี้ก็ ยอดวิวก็เบาๆบางๆ ก็ต้องขอแรงเชียร์แรงใจจากผู้ติดตามด้วยนะครับผม ไปครับโอกาสหน้าเจอกันครับผมสวัสดีครับ ไปกลับบ้าน